สวัสดีครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีนะครับ เจ็ดนาฬิกาแปดนาทีสวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดียามเช้าเช้า นะครับ เช้านี้นะครับหลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์นะครับ อันนี้ก็เป็นวัน เช้าวันที่เก้านะครับเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับเช้านี้ยังมีหมอกอยู่นะครับ ยังมีหมอก แต่หมอกไม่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 เยอะเหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้หมอกเยอะมากนะครับเมื่อวาน หมวดทางหลวงท่าสองยางนะครับอีก อ่าอยู่ด้านหน้านี้นะครับเนาะ อ่าหนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลจะถึง หมวดทางหลวงนะครับหมวดทางหลวงท่าสองยางนะครับ ก็เป็น อ่าหมวดทางหลวงจะอยู่ ติดกับแม่น้ำเมยนะครับ ที่ผมไปถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมเมื่อวานนี้ ครับนี่ บ้าน ท่าสองยางนะครับ โอ้มือผมสั่นนะครับหนาวมากครับ บ้านท่าสองยาง วันนี้หลวงตาท่านเดินไวมากนะครับ ด้านหน้านี้ยังมีหมอกนะครับหมอกนะครับด้านหน้านี่ สาธุสาธุครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้า
ที่เป็นด่านครับ
ตอนนี้ก็มาถึงด่านแล้ว
ทหารพราน ส่วนใหญ่แนวชายแดนนี้จะเป็นทหารพรานอยู่เยอะครับ เป็นด่านทหารพราน
ตอนนี้หลวงตาท่านก็เดินมาถึงด่านตรวจนะครับ ด่านตรวจทหารพราน นะครับชายแดนนะครับ เป็นด่านตรวจ ทหารพราน
ขยับมานะครับขยับมาข้างบนเลย
ครับวันนี้ก็ได้ วันนี้พี่ๆทหารพรานนะครับก็ไป อำนวยความสะดวกนะครับบนท้องถนนนะครับ เหมือนเดิมนะครับจะให้ทำทุกท่านทุกคนเนาะ สาธุสาธุครับ ครับนี่ก็
น้ำตาลครับน้ำอ้อย
วาระวาระจอดีจอดี จอทีจอทีจอทีเนี่ย
น้องที่เป็นล่าม
เจ้าทอทีครับ นี่ด้านหน้านะครับมีแต่หมอก
โรงเรียนแม่สลิดหลวง
นะครับ
แรกที่หลวงตามาพักจะพักที่นี่
หมอกเยอะมาก หมอก นะครับที่ย้ายทำมองไปนี่ก็คือหมอก มองจะไม่เห็นภูเขาเลยนะครับโน่น
หมอกหรือเปล่า
หมอก หมอกครับหมอก
ไม่ใช่ควันนึกว่าไฟป่าไม่ใช่นึกว่าที่เขาเนี่ยธรรมชาติ
อีกสองเดือนนี่เจอควันแน่
ห้วยแม่สลิด
จากฝั่งไหนครับ ฝั่งฝั่งเราก็มี
ฝั่งเราก็มีฝั่ง
ใช่ใช่ ทำไปหนึ่งเดือนหนึ่ง
อีกอีก
ไม่ใหญ่โต
ใช่แล้วก็ ทำแนวกั้นไฟแล้วมันก็กั้นไม่ได้
หมอกนะครับนี่ก็คือหมอกนะครับเป็นบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านเนาะซึ่งก็หาชมได้ยากนะครับ จะมีเป็นบางที่นะครับเนาะ
ไม่ต้องก้มหัวนะครับมันต้องก้ม
สาธุสาธุครับผม นะครับนี่ตรงบรรยากาศตรงทุ่งนานี่ไม่ ตรงทุ่งนานี่ไม่มีอะไรนะครับ หมอกนะครับนี่ ที่ยายทำมองไปมีแต่หมอก หลวงตาท่านจะเข้าห้องน้ำที่หมวดทางหลวงนะครับเนาะ ด้านหน้านี้นะครับ นี่นะครับหมวดทางหลวงท่าสองยาง นะครับหมวดทางหลวงท่าสองยางที่ ผมมาถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม ตอน เช้าๆของเมื่อวานนะครับเนาะที่มีหมอกคุม ปกคลุมนะครับ วันนี้หมอกก็คงจะเยอะอีกนะครับวันนี้
หมอแจ็ค
สาธุสาธุ
นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ หมวด หมวดทางหลวงท่าสองยางนะครับเนาะ หลวงตาบุญชื่นท่านจะแวะเข้าห้องน้ำนะครับที่นี่นะครับในช่วงเช้านะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ชมหมอกด้านล่างเนาะ หมวดทางหลวงท่าสองยางนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนท่านจะแวะเข้าห้องน้ำช่วงเช้าที่นี่นะครับเนาะ แขวงทางหลวงตากที่สองแม่สอด นะครับสำนักงานทางหลวงที่สี่นะครับกรมทางหลวงนะครับญาติธรรมเนาะ ท่านจะเข้าห้องน้ำที่นี่นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ